สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรามาฉลองวันเกิดย้อนหลังตีเล็กสายมันนะคะ เราก็เลยมาจัดพร้อมกันกับ เสี่ยเปาวันนี้ก็เป็นวันเกิดเสี่ยเปานะคะ ก็เลยมาจัดย้อนหลังให้ตีเล็กอยู่บ้านเสี่ยเปา ตอนนี้เครื่องเสียงรีบแล้วนะคะ เครื่องเสียงฝนตกครับเครื่องเสียง เอาเตาเลย รับงาน เมาหนึ่งตีนี่ <laughs> เอานี่เนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ อะเต้นเร็ว โอ้ลูกพ่อคักว่ะ ยกมือพ่อ ลูกพ่อตัวนี้ เตาก็แยกย้ายแล้วพี่น้องวงแตกฝนตก โอ้ยธรรมดาเดี๋ยวยกมือพร้อม เออแม่เต้นเป็นมูแน่
ยกมือพร้อมมาดิยกมือพร้อม
<laughs> อ้าวยายด้วนยายด้วน
รวมด้วยกันเด้อ
ระวังเด้อ
แม่รถนี่แซ่บแม่ แต่ว่าไม่เห็นแต่มองไงเพราะว่ามัน เมลอน
เอาพอกันลูกพอกันลูก จะจะ ฮิวคนหน้าห้องพ่อ โอ้คือแต่ว่าถ่ายคลิปไว้แน่พอกับลูกไหม <laughs> หนาว อู้หนาว ปกติวันเกิดตีเล็กวันที่29ตุลานะคะ ส่วนเสี่ยเปาวันเกิดวันที่31ตุลา ตีเล็กก็เลย บอกว่าเดี๋ยวรอเป่าเค้กพร้อม เสี่ยเปาว่าสันว่าเอาจัดไปมื้อนี้เฮาก็เลยมากินวันเกิดนำกันอยู่บ้านเสี่ยเปาอยู่อูชายเปานะคะชายเปา6ล้อซิ่ง เป็นไหนเชฟสุกไป หน้ากากหมู ฝั่งนี้ก็ตั้งวงแล้วนะคะ หมูกระทะ ฝั่งผู้ชายก็ ฝั่งพ่อบ้านก็จะนี่เลย ฝั่งแม่บ้านก็จะฝั่งนี่เป็นเบื้องหลังเด้อพี่น้องเฮาสิมาเซอร์ไพรส์สองหนุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กของวุ้นนะคะ ซื้อมา birthday ส่วนนี้โอ๊ยอุ๊ยลูกกู เอาเข้าไป
ซื้อเค้กให้สามี
โอ๊ย
ส่วนอันนี้จะเป็นของเจวุ้นกับ
พี่น้องขอยเห็นหน้าเค้กแล้วข่อยตื่นเต้น พี่น้อง
รีวิวกันนะ
เดี๋ยวเมียอีหยังเจ้าคิดได้จั่งใด
ผู้สร้างให้คอยถามกันนะผู้สร้างเออ
ฮะ
เจ้าคิดยังไงเจ้าจึงสั่งเค้กอันนี้
มันมักไหมมักดูดนมนี่ไรกัน
ไว้ดูดตืด
มักดูดตืด
เออโอ
สิล่ะ
ส่วนตีเล็กเป็นย้อนหลังนะคะ
้
เพราะว่าเพิ่นเกิดตั้งแต่วันที่ 29
เจ ตีเกิดวันที่อะไรก่อนเจบุญ
29 29 ตุลาเสี่ยเปา 31
เสียเปา 31 ก็เลยรวบใส่กันเลย
ใช่มาไปล่ะเฮาสิมาเซอร์ไพรส์เป่าเค้กนะคะ
เดี๋ยว รอชมบรรยากาศนะคะเซอร์ไพรส์วันนี้
ไปบอกบีปิดไฟว่ะ อันนี้เบื้องหลังพี่น้อง ไปเร็วๆ
ไปไป รวมใส่หัวหลานเจ๊
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. อันนี้ของตี
เอาอันนี้ดับแล้ว
โอ้ยดับเรา
เอาไหมเดี๋ยวจุดไหม
บ่ทันได้เป่าเลย
เดี๋ยวไหนจังจุดไหม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆทั้งสอง อาเซียเฮงเฮงหมันหมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เอาไหมเอาไหมเห็นได้ยังอ่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
หน่อยโพดเอายังไงก็ดีนะปีหลัง ต้องเอาของแท้ไหม
เป่าเค้กเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะ ฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเทิงเสี่ยเปาเทิงตีเล็กนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการจ้า